เอานิทานฝากพี่น้องครับ เอาผาแดงได้กันแล้วกันนะครับเนาะ เอาฮานี่จากเก้ากำปังก็พญาขอมเนานาครชาชีตาซาเลือทางข่ายตามนั่นเดือผู้หมายแผนตั้งเวียงวังสง่าสง่าเป็นนานาถาลาเอาน้ำพุ่มกวางเขตไก่อันฉายาที่ราชไทยของธรรมญาขอมสื่อเดือพอจันทาเทวีขู่เสยส้มสอนส้มสอนพร้อมนั่นเดือทางพลนิกรนอบคณะนางพอหมื่นทุกพื้นเข่าขวาใส่แกงการข้างหนึ่งนั่นนางนาจันทาได้เดือพ่อที่ดาเลือชมโดยเมื่อไรใส่เพลงใส่เพลงเล่าคิงงามย่อมผิวกายไทยลามงามนั่นเรียกว่าคนตีบไต ทีบไตแพ้กระยองสองน้ำส่วนผาแดงคิดอยากเห็นเด้อเมียนเนื้อน้ำอกซุ่มตุกใส่อยากนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อเห็นไงหอยแข้งแรงขานางนองนางนองเห็นของหอยกี่ผีปันปลาหอมปันหอมออกนาลาจละพร้อมจ้อยเปียเสียเสียนบอกหวนส่วนเอาได้อามาดในสามสามเอ้ยสามให้เจ้าจับเด้ออาชะในผูกการมาพร้อมกูนั่นแล้วเสียพาเมืองไผ่เจ้าพนอมลานหอมลานหอมไปนั่นดื้อเบื้องจอมเอกอ่างทางกำไฟของว่าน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 าแล้วเตรียมเครื่องความขาดคมคันไส้ส่งเด้อพอโดยอาชะในลาดผ่านผู้พันดาวข้าวจิตมือราศีขามลวงพันมาแล้วน้องบัวลุงฟาวนาใบไหลดอย แต่เท่ามันนี่บ่คือเก่าเด้ มีแต่คนห่มคนหอมบ่ห่มตั้งแต่คนเด้ ห่มฮอดหมด ยามไปเหี่ยวว่าซั่นว่า มาตอมเหี่ยวหรือเบาหวานค่อยขึ้นบุ เอาฮะนี่ออกจนผอมเด้อเลยแม่นจ้อยเปียเสียเสียนบ่หวนส่วนเอาได้อามัดในสามสามเว้ยสามให้เจ้าจับเด้ออาชะในผูกขามาพร้อมเสียพาเมืองพายเมืองพายเจ้าพน้อมลานหอมไปนั่นเด้อเบื้องจอมเอกอ่างทางกำฝ่ายขอมว่านั่นแล้วแล้วเตรียมเครื่องพร้อมขาดโคบคานใส่ส่งเด้อพอด้วยอาชนะลาดผ่านผู้ผ่านดาวเข้าเจ็ดมือราตรีขามลวงผ่านหนองบัวลุงฝ่าป่าหน้าไม่ว่าไหลเขา โอ้ยไอเอ๋ยพี่ได้ยินข่าวเจ้าล้มเป่านอกกายหูไปโซผู้พันแข็งว่ายอดหญิงงามลำอยากเห็นข้ามกาสร้างทางไกลประเทศต่างโอ้ยเพื่ออยากว่างหมอบตั้งเอาเงินตื้อว่าไทยเอาเรื่องตีว่าเสื้อเศร้าป่าคาดอนสีบอนซ้อนน้ำซ้ำไปใส่คนเกตีว่าเขสีบ่พอใจยอมไม่ดอกขี้ข้านดอ ง แนวตะบองบ่แก้งคือดามดังพระจันทร์ผาแดงเว้าเท่านั้นนางไอใจทวินได้ยินคำผาแดงหยอกไงทางเกี่ยวนางไอเหลียวดูนาเท้าผาแดงน้ำลาย เหีย โอ้ยนางนึกว่าแม่นเสื้อพระอินทร์เจ้าวานอแม่นว่าสิปากแล้วก็แค้นปีปนทวนจิตคิดจะคุ้มในปางวางปลาไทยใจกุมคุ้มบักสามไปเลี้ยงอาชะในมามิงบักสามลูดเลียวก็เลยฝ้าวว่าดวนนี้ทำถ้าเดินไปลี่หมอบอยู่แก่ซานผาแดงเดินไปจับกอดข้อนางนอง พี่น้องเอ๋ยนางกะลอยซิ่งสู่สงวนส้มไอบ่าวผาแดงจับไรนาวสาวขึ้นใส่เตียงเข้าบงหน่วยมาเกี่ยงขั้นเนียงสองนอกก่อนล้ำกูคือบกกะลาแท้โน้วันนี้นะ ขั้นเนียงสองนอกมือบายข้อจับแขนจูบส้มโดมแก้มพี่น้องเอ๋ยเบิ่งมันแก้มการเขาพอปานงูเกี่ยวไก่เกี่ยวไก่ ปักสามเห็นอยู่บ่ได้เลยสาบานสั่นโคนสั่นแห้งกว่านี้ได้ไหม
เออ
เอ้ยอย่างสั่นแม่เว้ย
เออ
โอ้ยเหลียวมันก้นต่อก้นมันซ้อนไก่เทิงเตียงบักสามเมียงมองดูว่ามันงูกินมาจากมันขาผู้ใดซ่อนมันซ่อนลงสอดลุมสอดลุมสอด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 ลุมเท้าผ้าแดงเลยเอาเดือยไก่กูมเขาแท่งก้นเอ้ยไก่ยองอ้อย เอา เล่นเสียงมันต้องมีสระอีนะมันจะค่อยรอด
โอ้
โอ้ยน้อ เฮ้ยนะ โอ้ บ่มีสีนวลลงแบบโอเนาะครับ
โอ้
โอ้ลงแบบ
มื้อนี้มื้อนี้เรามาหนองหานบ่นี่
ฮะ
เรามาอยู่หนองหานบ่มื้อนี้
หนองหาน
เออมื้อนี้เออ
หนองใหญ่ เออหนองใหญ่ในตำนาน
กลอนลำเมื่อกี้ก็คือ
เออผาแดงนางไอ
ตอนหยัง ตอนหยัง
เอ่อตอนเท้าผาแดงไปรัก รอนนางไอพ่อแต่เขาจะปากไปปากมาเด้อ
เออ
เขาไปเสียได้กันโอ้ได้เสียกันนี่ว่าไม่เสียได้โอ้เฒ่ามาแล้วจำบ่ได้เด้อเนี่ย
เออ
เออไปแล้วคือว่าบ่ไปได้อิ่มแล้วก็ว่าบ่ทันอิ่มเด้มันลืมจำบ่ได้นะครับ
เออ เออ
ผาแดงนางไอ
เออ
ตอนได้เสียกันนะครับ
อือ ๆ
มีตอนต่อไปครับฟังติดตามด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ก่อนนะครับผมอ่าโอกาสหน้าฟ้าไม่ฝากช่องหมอลำจำนงลือชาในเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับ